จะเอาใส่เหรียญห้าเข้าไป จำนวนเงินก็จะรันขึ้นเป็นตามจำนวนเหรียญ ฟังก์ชันตัวนี้คือสามารถแลกจากตัวธนบัตรเป็นเหรียญได้ หรือว่าสามารถแลกจากเหรียญเป็นเหรียญได้ ตัวนี้จะมีกุญแจล็อกนะครับ แบบแน่นหนานะ ลูกค้าสามารถล็อกแล้วก็ป้องกันในส่วนของการป้องกันโจรกรรมได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแบรนด์ Dgate นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวเครื่องแลกเหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถใช้ได้ทั้งแบบติดผนังแล้วก็ตั้งพื้นนะครับ ส่วนตัวนี้ที่ลูกค้าสั่งจะเป็นในส่วนของตัวติดผนังนะครับ อันนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สามสิบห้า เซนครับ มีความหนาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซน แล้วก็มีความสูงในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบ เซนครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวฟังก์ชันกันนะครับ ตัวฟังก์ชันตัวนี้คือสามารถแลกจากตัวธนบัตรเป็นเหรียญได้ หรือว่าสามารถแลกจากเหรียญเป็นเหรียญได้ สามารถกำหนดได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ลูกค้าต้องการเหรียญสิบ ก็สามารถแลกแบงค์เป็นเหรียญสิบ แลกเหรียญอื่น เหรียญห้า เหรียญบาทรวมกันออกมาให้เป็นเหรียญสิบได้นะครับ ตัวนี้ในส่วนของด้านหน้าจะมีหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แสดงจำนวนเงินแล้วก็จำนวนเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันกับตัวฟังก์ชันด้านในตัวเครื่องนะครับ ว่าตัวเครื่องสามารถทำงานยังไง อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมีกุญแจล็อกนะครับ แบบแน่นหนานะ ลูกค้าสามารถล็อกแล้วก็ป้องกันในส่วนของการป้องกันโจรกรรมได้นะครับ ส่วนตัวด้านในนะครับ จะมีตัวกล่องแลกเหรียญ เป็นกล่องที่รับเข้านะครับ สามารถรับเหรียญเข้าได้สูงสุด ห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็สามารถจ่ายเหรียญได้สูงสุดออกบรรจุได้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ รวมถึงตัวธนบัตรก็สามารถรับได้ถึง ห้าร้อย ใบเลยครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแลกเหรียญห้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวใส่เหรียญห้าเข้าไป จำนวนเงินก็จะรันขึ้นเป็นตามจำนวนเหรียญที่ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาว่าเราหยอดติดต่อกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้านะครับ มีจำนวนสี่เหรียญเนาะนี่ครับ ตัวเหรียญก็จะออกมาตามจำนวนเงินที่เราแลกเข้าไปนะครับ ก็มีความแม่นยำสูงในการอ่านนะครับ หรือการจำแนกเหรียญนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาสาธิตการใส่แบงค์เข้าไปด้านในนะครับ เพื่อแลกออกมาเป็นเหรียญเนาะ เดี๋ยวเราจะลองใส่แบงค์ยี่สิบเข้าไปครับ อันนี้สามารถสแกนเพื่อแลกเหรียญได้นะครับ อาจจะเป็นการชำระผ่านธนาคารต่างๆนะครับ เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมสามารถมีการต่อยอดได้ครับ ราคาเจ้าตัวแลกเหรียญตัวนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาด้านล่างนี้ได้นะครับ ยังไงก็ลาไปก่อนขอบคุณครับ